สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมนั่นเองนะคะ เพิ่มเติมก็ตรงหน้าเลยค่ะ มาเพิ่มความแซ่บกันค่ะ วันนี้น้องขวัญจะกินก้อยเนื้อดิบนะคะ เพื่อนๆ ก้อยเนื้อดิบน้องขวัญคิดว่าน้องขวัญเรียกถูกแล้วนะคะเนาะถ้าทางภาคอีสานน่าจะเรียกก้อยดิบนะคะ แต่ว่าน้องขวัญสั่งที่ร้านอาหารน้องขวัญก็ สั่งลาบชุดหนึ่งนะคะน้องขวัญเรียกไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าพี่ที่เป็นเจ้าของร้านนะคะ เป็นเจ้าประจำเขาก็เข้าใจนะคะ ว่าน้องขวัญอยากสั่งอะไรเนาะก็วันนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะข้าวเหนียวค่ะ กล่องเล็กๆนะคะ วันนี้นะคะ ทุกทีนะคะน้องขวัญจะกินข้าวเหนียวกล่องนี่เลยค่ะไซส์นี้เลยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวเต็มกล่องนะคะ วันนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียวกล่องเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ พี่ๆมีคนบอกน้องขวัญมาว่าอย่ากินข้าวเหนียวเยอะ เดี๋ยวจะอ้วนนะคะ น้องขวัญก็เลยจัดแค่นี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะพอกินไหมนะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่ส่งกำลังใจมาผ่านทางคอมเมนต์นะคะ น้องขวัญได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วรู้สึกดีใจและมีกำลังที่จะพัฒนาคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ โอเคนะคะ ไม่พูดเยอะค่ะ จวดจวดลำด้วยกันเจ้า มา ลงมือจ้ะ ไม่ต้องพูดเยอะจ้ะ เนาะไม่รู้ว่าข้าวจะพอกินไหมนะคะ10 คำก็หมดแล้วค่ะ น้องขวัญคิดว่านะคะ มาค่ะ น้ำลายสอค่ะทุกคน มาเจ้ามาเจ้ามากินด้วยกัน คำแรกนะคะ แหกหมานใช่ไหมคะ เห็นพี่ๆเขาพูดกันนะคะ มาค่ะ ผ้าขี้ริ้วห่อทองค่ะ คำเดียวก็แซ่บจี๊ดจ๊าดแล้วค่ะทุกคน มามามา คำที่สองนะคะคำที่สองนะคะ วันนี้ก็ไม่มีผักอะไรนะคะ มีผักแค่นี้เนาะเพราะว่าวันนี้ไปซื้อไม่มีผักสดนะคะ ข้าวเหนียวมีน้อย ต้องกินกับคำใหญ่ๆค่ะ มันเด้อ ล้ำขนาด ช่วงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนมากินลาบทางอีสานบ้างนะคะ ขอบอกอร่อยมาก อร่อยไม่แพ้ลาบเหนือเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ โอ้ย ขอโทษขออภัยนะคะ ใครที่ไม่กินดิบนะคะ และขอโทษขออภัยใครที่ไม่กินเนื้อนะคะ โอ้โห ช่วยไม่ได้ มันอร่อยมากค่ะทุกคน ต้องขอโทษจริงๆนะคะ หยุดกินไม่ได้นะคะ เนื้อนะคะ มันอร่อย มันแซ่บแซ่บ มันล้ำล้ำเจ้า เนี่ย หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ กรอบไม่กรอบก็ฟังเสียงเอานะคะ ถูกใจหลาย วันนี้ถูกใจหลาย มา ลำลำด้วยกันเจ้า อร่อยเหลือคำบรรยายมาก ขมอมลอม มากำใหญ่ๆหวด อีกะเหมาะขนาด ข้าวจะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดลำแตะ อุ บ่เป็นหยังเก็บใส่ปากเจ้าเสียดาย ก็จ่วยมาได้เมนูนี่ก็ของมันมักเนาะ ของมักจะอีน่ะกินข้าวล้ำล้ำพี่น้องเฮ้ยพี่น้องพี่น้องมา พี่น้องๆลุงป้าน้าอามา หมดคำสิเว้า ล้ำล้ำ จี๊ดจ๊าดสะใจขนาด โอโลโล โอมาม่ามิยา กรอบยิ่งกว่าฟ้าร้องอีกนะคะ เอาละบัดนี้ทั้งภาษาเหนือภาษากลางนะคะ รวมหมดแล้วนะคะ ภาษาอีสานอีกนะคะ ยั่ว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  เผ็ดขม แซ่บแซ่บ ล้ำล้ำขนาด เผ็ด เจอลูกโดด ลูกโดดไป 3 เม็ด เผ็ดขนาด ทำใจกินของลำๆมันต้องเผ็ด ถ้าแบบเผ็ดมันบัดล้ำบัดล้ำเสียงขี้ เหมาะขนาด เสียงละ เข้าเสียงแล้ว เข้าหมดแล้ว เข้าหมดแล้ว ตาย ตาย จะเนี้ยจะได้เข้าหมดแล้ว จะทำยังไงดี ข้าวหมดแล้วจ้า บะเขือหวานหวาน ปอย่าง ข้าวเซ็งล้างเซ็งเรื่อง อิ่มขนาด อิ่ม อิ่ม อิ่มแต๊อิ่มว่า บ่อิ่มก็หื้อมันฮู้ไป ข้าวหมดกระติก แต่กระติกน้อยเนาะ ถ้าใครดูนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ต้นคลิปจนจบนะคะ สังเกตดูนะคะ ลาบนะคะ ก้อยเนื้อเนี่ยแบบพูนถ้วยพูนจานเลยนะคะ ตอนนี้ดูน้องขวัญกินสิคะ เยอะมาก ข้าวเหนียวก็หมดเลยนะคะเนาะ ก็ที่เหลือนี่ก็เพราะอะไร เพราะข้าวเหนียวมันหมดนะคะ ก็เลยจะต้องได้หยุดกินนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีคนบอกว่ากินข้าวเหนียวให้มันน้อยๆ ลงหน่อยว่าเดี๋ยวมันจิอ้วนว่าจ้ะ เนาะ เพราะว่ายิ่งตัวเตี้ยๆ อยู่นะคะ มะขามข้อเดียวอยู่นะคะ กินเยอะนะคะ อ้วนนะคะ คนเตี้ยอ้วนไม่สวยนะคะเนาะ ถ้าคนสูงแล้วอ้วนก็ยังพอดีบาลานซ์กันได้อยู่นะคะ แต่น้องขวัญไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ สูง 151 เองนะคะเนาะ ก็เลยต้องลดปริมาณการกินข้าวเหนียวลงนะคะ มีคนสั่งมานะคะ โอเคนะคะ ยังไงนะคะ น้องขวัญก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับการกินก้อยเนื้ออีสานนะคะ สูตรต้นฉบับจริงของก้อยเนื้อภาคอีสานเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เพื่อนๆ ไปก่อนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่น้องขวัญอัปโหลดลงช่อง YouTube นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งแจ้งเตือนให้ด้วยล่ะ บ๊ายบาย